ไม่ใช่ ไว้อาจจะเป็นแบบนี้จะ
ตรัสรู้มีอยู่พร้อม มีอยู่พร้อมนี่ที่ทางโบราณคดีศิลาจารึกขุดขึ้นมา พระบรมสารีริกธาตุที่ขุดขึ้นมาจากพวกสักยะวงศ์ฝังเอาไว้ที่เมืองกบิลพัสเวลานี้อยู่ที่ภูเขาทอง
เรื่องโบราณคดี
สุวรรณบรรพตนี่แหละครับ ถ้าจะมีพระธาตุที่แท้จริงนะไม่ใช่พระธาตุ หินพระธาตุกรวดอย่างที่อยู่ในกระเป๋าของชาวบ้านนะพระธาตุที่แท้จริงที่เรากราบไหว้อย่างสนิทใจด้วย จริงๆแล้วก็ในเมืองไทยเราเนี่ย ไม่ต้องไปหาอื่นไกลที่ไหนเลยตรงไปภูเขาทองทีเดียว บนนั่นแหละ บรมธาตุส่วนนั้น รัฐบาลอินเดียขุดได้ที่แขวงป่าในเมืองกบิลพัส แล้วก็ขุดพบในสถูปโบราณฝังอยู่ในตลับ หลายชั้น ตลับชั้นสุดท้ายจารึกเป็นอักษรบาลีรุ่นเก่าที่สุดรุ่นครั้งพุทธกาลจารึก บอกว่าสรีระส่วนนี้เป็นของพระสักยะมุนีอันพวกสักยะวงศ์เป็นผู้ประดิษฐานไว้ คือว่าสักยะวงศ์ฝ่าย ปีพลีวันน่ะ ปีพลีวันซึ่งเป็นเชื้อวงศ์สักยะวงศ์พวกหนึ่งน่ะ เป็นผู้ได้รับส่วนแบ่งจากโคนพราหมณ์ แล้วก็เอาไปสร้างสถูปบูชา สถูปนี้ฝังดินฝังทรายเป็นระยะกว่า 2,000 ปีเพิ่งมาขุดพบเมื่อต้นรัชกาลที่ 5 รัฐบาลอินเดียมีลอร์ดเคอร์สันเป็นหัวหน้าเป็นไวสรอยดีใจ ที่แรกว่าต้องการจะเอาไว้เข้าพิพิธภัณฑ์แต่ตอนหลังมีพระไทยองค์หนึ่งชื่อว่าชินะวรวงศ์ ไม่ใช่อื่นไกลละพระไทยองค์นี้คือพระองค์เจ้าปฤษดาง พระองค์เจ้าปฤษดาง ท่านเป็น อัครราชทูต กรุงสยามประจำราชสำนักยุโรปตั้ง10 กว่าประเทศน่ะ แหมเวลานั้น เฟี้ยวที่สุดเลยท่านจะว่าไปแล้วเป็นนักเรียนนอกรุ่นแรกที่สุดพระองค์ปฤษดางเนี่ยเป็นทูตไทยประจำสำนักเซนเจมส์ประจำสำนักต่างๆมากมายทีหลังท่านเบื่อ ขัดใจกับรัชกาลที่ 5ในเรื่องอะไรก็ไม่รู้ บวชที่ลังกาไม่บวชบนไทยบวชลังกาและเอาเครื่องอิสริยาภรณ์สายสะพายสร้างพระเจดีย์บูชาบรรจุในพระเจดีย์หมดที่วัดเทวทุตมารามในเมืองโกลัมโบ แล้วตัวท่านก็เดินธุดงค์ ไปอินเดียไปเพื่อขุดพบพระบรมธาตุส่วนนี้ พระชินะวรวงศ์ก็เสนอ ไวสรอยอินเดียบอกว่าควรจะทูลเกล้าให้พระเจ้ากรุงสยาม เพราะเป็นพระเจ้าแผ่นดินประเทศเอกราชประเทศเดียวที่นับถือพุทธศาสนาในเวลานั้น ทางอินเดียก็ให้ทูตมีหนังสือมากราบบังคมทูล รัชกาลที่ 5ได้ส่งพญาสุขุม ซึ่งต่อมาเป็นเจ้าพญายมราชมหาปั้นน่ะ เดินทางเป็นผู้แต่แทนต่างพระองค์ไปอัญเชิญพระบรมธาตุส่วนนี้มาประเทศไทย ระหว่างที่มาในเรือน่ะพญาสุขุม ไม่ใครเชื่อเอ๊ะพระธาตุแท้หรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะที่เราเชิญมามันใส่ในพระเจดีย์กาไหลทองน่ะกำลังนึกสงสัยอย่างนี้เชียวนะอยู่ในห้องเคบินในเรือเนี่ย ทันใดนั้นพระธาตุองค์นี้สำแดงอภินิหารเป็นฉัพพรรณรังสีแผ่สว่างทั่วห้องเลย พญาสุขุมนั่งอยู่บนเตียงเวลากลางวันตกตะลึงงันไปหมด เวลานั้นน่ะทนายหน้าหอของพญาสุขุมเป็นขุน กำลังจะเข้ามาด้วยธุรกิจกับพญาสุขุมเปิดประตูห้องเคบินโผล่เข้ามาเลยยืนอ้าปากค้างมองพระบรมธาตุแสดงปาฏิหาริย์อ้าปากค้างทั้งสองคนเลย เชื่อ 100% แล้วพระบรมธาตุของพระพุทธเจ้าแน่แล้วส่วนนี้ เอามาถึงเมืองไทยตั้งไว้วัดพระแก้วให้ประชาชนบูชา3 วัน แล้วก็เวลานั้นชาวพุทธนานาชาติรู้ข่าวส่งผู้แทนมาขอส่วนแบ่งจากรัชกาลที่ 5คณะสงฆ์พม่าคณะสงฆ์ลังกาคณะสงฆ์ญี่ปุ่น เดินทางมากันเป็นการใหญ่ทีเดียว รัชกาลที่ 5ก็แบ่งให้ กระทั่งเหลือแล้วถึงไปบรรจุไว้บนยอดภูเขาทอง สุวรรณบรรพตเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นโดยหลักฐานโบราณคดีเราก็มีกระดูกพุทธเจ้าเป็นพยานพระธาตุที่นักโบราณคดียอมรับทุกประการโดยหลักฐานทางซากประวัติศาสตร์มีเมืองกบิลพัสเอยราชคฤห์เชตวนารามโคสิตาราม พุพารามที่รัฐบาลอินเดียขุด ค้นพบซากเป็นมากมายรวมกระทั่งกติคันธกุฎีที่อยู่พุทธเจ้ายังพบเลยที่อินเดียทุกวันนี้ เป็นหลักฐานอยู่นี่โบราณคดีทางการประวัติศาสตร์นี่หลักศิลาจารึกพระเจ้าอโศกเลยจารึกกษัตริย์อินเดียสมัยโบราณ ต่างๆที่กล่าวถึงพุทธเจ้าน่ะมีพอ จารึกของพวกศาสนาอื่นในศาสนาพราหมณ์ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องมายกย่องพุทธเจ้า ในคัมภีร์ในศาสนาพราหมณ์ก็กล่าวถึงพุทธเจ้าว่าพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่ยังไงต่อสู้กับลัทธิพราหมณ์มายังไงพวกพราหมณ์ได้ต่อสู้พุทธเจ้ามายังไงไปมีข้อความระบุในศาสนาซึ่งไม่ใช่ศาสนาพุทธเป็นศาสนาพราหมณ์ระบุไว้ นอกจากศาสนาพราหมณ์แล้วศาสนาเชนยังระบุพุทธเจ้าอีก ก็เป็นศาสนาที่เกิดร่วมยุคพุทธสมัยได้กล่าวถึงพระสมณะโคดมอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นคำสอนอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนี่มีไว้ในศาสนาอื่นๆนานับประการหลักฐานไม่หนำซ้ำในจุดหาหมายเหตุของพวกกรีกที่เดินทางมาตีอินเดียสมัยอเล็กซานเดอร์มหาราชก็ได้บันทึกถึงภาวะการของพุทธศาสนาในอินเดียนี่พวกกรีกมันจะต้องมานับถือพุทธอ่ะเขาเป็นฝรั่งมังค่าเขายังพูดถึงพุทธศาสนานี่เพราะฉะนั้นประมวลหลักฐานต่างๆทั้งโบราณคดีประวัติศาสตร์หลักธรรมะ แสดงให้เห็นชัดว่าพระพุทธเจ้ามีจริงมีชีวิตอยู่ในโลกจริง และหลักฐานแกล่ะยะโฮวาอยู่ที่ไหนเชิญมาให้ดูได้ไหมนอกจากในคัมภีร์ที่แกบอกเป็นผู้สร้างโลกโลกนี้คือผลจากยะโฮวาแล้วแล้วอยู่ที่ไหนพระยะโฮวา เชิญมามีหลักฐานอะไรบ้างเชิญมาสิ มีบ้างไหมเราย้อนถามเขาบ้าง สงสัยไหมครับข้อนี้ ยังมีอะไรติดใจไหมครับพระคุณเจ้าองค์นั้นมีอะไรติดใจไหมครับ